คุณผู้ชมคะเชื่อได้ว่าวันนี้ต้องบอกว่าคนบันเทิงน่าจะลุ้นนะเพราะว่าเมื่อวานคุณอนุทินค่ะบอกว่าถ้าเกิดจะให้สถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะมาเปิดทางสธก็ไม่ติดนะ
อืม
เนี่ยหลายคนก็ลุ้นกันนะคะว่าวันนี้จะมีการประกาศปรับพื้นที่หรือเปล่าขณะที่นายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ค่ะอธิบดีกรมควบคุมโรคบอกว่าจะมีการเสนอให้ทุกจังหวัดปรับเป็นพื้นที่สีเขียวหรือพื้นที่เฝ้าระวังส่วนมาตรการว่าจะมีอะไรไหมเดี๋ยวต้องติดตามกันอีกทีนะคะบอกว่าน่าจะไม่มีข้อห้ามอะไรแล้วแหละทำได้ทุกอย่างแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องยังอยู่ในมาตรการระมัดระวังโควิดกันอยู่นะคะส่วนที่มีการขอความเห็นให้เปิดผับบาร์คาราโอเกะตามเวลาที่กฎหมายกำหนดทางกระทรวงก็จะให้ความเห็นมาในที่ประชุมศบคค่ะบอกว่าไม่ได้มีข้อกังวลอะไรหากปฏิบัติตามกฎหมาย
ครับ
ส่วนเรื่องของการสวมหน้ากากอนามัยยืนยันค่ะบอกว่ากระทรวงยังคงแนะนำให้สวมใส่หน้ากากอนามัยเท่าที่เป็นไปได้นะคะเดี๋ยววันนี้ลุ้นกัน
อืมวันนี้ประชุมนะวันนี้ประชุมศบคชุดใหญ่
ค่ะ
เรื่องของเวลาที่ว่าก็คือเรื่องของการสถานบันเทิงปิดเที่ยงคืนใช่ไหม
อ่า
จะขอให้ตามกฎหมายคือตีสอง
เหมือนเดิม
เดี๋ยวตามดูวันนี้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ
ค่ะ